สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ จากช่องสรุอินโตเกียวแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตผลไม้ในหน้าสปริงนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ เข้ามาถึงก็เจอมะม่วงไทยเลยค่ะ ของบ้านเรานะคะ มะม่วงมหาชนกค่ะ ก็ลูกละ สี่ร้อยสิบ เยนนะคะ หรือประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็มีสับปะรดค่ะ น่าจะเป็นสับปะรดไต้หวันนะคะ แล้วก็มีแตงโมค่ะ เมลอนค่ะ แล้วก็สับปะรดค่ะ กีวีก็มีค่ะ แล้วก็ยังมีสตรอเบอรี่นะคะ เป็นช่วงฤดูปลายแล้วค่ะ แล้วก็มีแอปเปิลด้วยค่ะ แล้วก็มีออเรนจินะคะ หรือว่าส้มค่ะ ช่วงนี้ส้มอร่อยมากๆเลยนะคะ หวานมากๆค่ะ ตอนนี้ตามห้างนะคะ อีออนในญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีพวกทุเรียนผลไม้ไทยๆขายนะคะ แต่วันนี้ Mama มาที่ ซุปเปอร์เล็กนะคะ แต่เป็นในเครือของห้างอีออนค่ะ วันนี้ก็ได้มะม่วงนะคะ กลับไปฝากลูกๆค่ะ วันนี้ก็ซื้อมาสี่ใบนะคะ มีใบหนึ่งลดราคาค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกซุปเปอร์หนึ่งนะคะ วันนี้มาซื้อของในซุปเปอร์เซยูค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์นะคะ ที่ถูกที่สุดของในแถบบ้าน Mama แล้วนะคะ ก็คือซูเปอร์เซยูค่ะ
วันนี้ไปไหนกันคะ ไปโคเอ็นนะเนี่ย อาลีเหรอลูก อาลีจามีเหรอบูจาอาลีจาอ่ะ อ่ะ อาลีจา เลย こんにちは。はい、อาลีจา 見て。
กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็พาเด็กๆไปเล่นสวนต่อค่ะ
ไปโคเอ็นนะตะบอก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์โคโรนาไวรัสในญี่ปุ่นกันนะคะ
อาลีลูกอาลี
ว่าตอนนี้เป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ประกาศสถานการณ์นะคะ
อาลีไอเด
ล็อกดาวน์รอบที่สามแล้วนะคะ
はい、行くよ。公園に行きましょう。はい。
バイバイに。ゆっくり。ゆっくりよ。スタップからスタップから。
ตอนนี้นะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะก็ได้ประกาศภาวะนะคะฉุกเฉินรอบที่สามค่ะ
ですか？オッケー。スタップの自転車あるよ。
ก็จะครอบคลุมนะคะ ถึงวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ในช่วงเดือนใกล้ๆนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ Golden Week ค่ะ ก็เลยประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ
一番どっち？一番砂場。
กลัวคนออกนอกบ้านแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ
砂場ザボだね。
ก็ภาวะฉุกเฉินนะคะก็จะครอบคลุมที่จังหวัดนะคะ
はい。
โตเกียว โอซาก้านะคะ เกียวโต แล้วก็เฮียวโกะค่ะ
はるちゃん砂場遊ぼう。なんかねねねねね一緒に遊ぼう。何作る今日は。
ตอนนี้ค่ะ รัฐบาลก็ให้ช่วยกันนะคะ ถ้ามีไม่มีความจำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรออกนอกบ้านนะคะ แล้วก็พวกร้านเหล้า ร้านสุรา พวกอิซากายะนะคะ ก็ให้ปิดทำการค่ะ แล้วก็ห้างร้านนะคะ ห้างสรรพสินค้าก็ปิดนะคะ
楽しい。
แล้วก็เปิดเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
はる楽しいの。
แล้วก็ส่วนร้านค้าทั่วไปนะคะก็ให้เปิดถึงแค่สองทุ่มค่ะส่วนตามร้านอาหารนะคะ
姉ちゃんですか？
หรือที่ทำหยุดทำการนะคะ ทางรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือค่ะ ก็จะให้ชดเชยวันละ หกหมื่น เยนนะคะ หรือว่าประมาณ สองหมื่น บาทค่ะ
ไปเลยลูกไปเลย
วันนี้นะคะ ก็พามาอัปเดตผลไม้ในช่วงสปริงนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็อัปเดตสถานการณ์โคโรนาไวรัสนะคะ โควิดที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ
欲しいな。
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
はい、どうぞ。
วันนี้สวัสดีค่ะ
はるちゃんどうぞ。はるちゃんも開けて。はるどうぞ。いらないな。いらないนะคะ。いる？はい、どう。大丈夫？危ないよ、危ないよ。反対ลูก反対ダメよ、ダメよ、反対ลูก危ないよลูกฮารุจัง反対ลูก反対。ヤッホー。
じゃあ、拭いて。